สี่สิบ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนเย็น มากินข้าวกินข้าวแซ่บๆน้ำกันกินข้าวคุยกันนะครับ กินข้าวคุยกันวันนี้มีอะไรบ้างโอ้โห นี่ วันนี้ก็จะมีผัก ผักเยอะเลยเนี่ยผักสดเนี่ยข่าอ่อนหมากแข้ง เอื้อนมะเขือพวง แล้วก็มีอันนี้โหระพาแล้วก็มี ยอดกรอก นะครับ กินกับลาบไก่ นี่นะครับลาบไก่อยู่ๆลาบไก่นะครับนี่ลาบไก่ แล้วก็มีต้มไก่ เอาทิ้งไปเลยเพราะมันเสียแล้วเปลี่ยนใหม่แล้ว นะครับ วันนี้เราก็มากิน ข้าวเย็นนะครับข้าวเย็นอร่อยแซ่บๆน้ำกัน ลาบไก่นี่ถ่ายเป็นลาบไก่แซ่บๆนี่ก็เป็นลาบไก่บ้าน ไก่บ้านเนี่ยพอตั้งแต่ เขาต้มเอาเนื้อฟักดีๆมาปั่นน้ำ มาปั่นน้ำออกน้ำน้ำเขาเรียกว่าน้ำข้าวน้ำเลือด คั้นใส่บักนาว เวลาฟักแล้วคั้นใส่บักนาวมาปั่นเอาเลือด น้ำข้าวออกใส่บักนาวใส่เกลือจังหน่อย น้ำออกหมดแล้วก็ไปต้ม ต้มใส่น้ำ ต้มไก่เนี่ยมันจะนัว เนี่ยปั่นปั่นซ้ำเนี่ย พอแต่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรู้ว่ามันมันมันสุกเรียบร้อยแล้ว เฮากะ ตักออกมาแล้วมาตำใส่ครกหิน อืมน้ำก็นัวเนี่ย น้ำก็นัว เอามาตำใส่ครกหินเอามาตำใส่ครกหินแล้วแล้วกะ ตักออกมา แล้วก็มาปรุง ปรุงใส่มะนาวใส่ข้าวคั่ว ของผมนี่เฮ็ดเองหมดเลยตำเอง ข้าวคั่วตำเองมันจะก็บ่เหม็นอับ บักพริกผงก็ตำเองก็บ่เหม็นอับ นี่คือสิ่งที่เราเฮ็ดกินเองสามารถที่จะพิสูจน์ได้ นะครับว่ามันเป็นขนาดใด ลองชิมดูสิ อืมใช้ได้ อืม ผักก็ต้องมีบักถั่ว บักเขือพวง แล้วก็ มีมะเขือตอแหล เพียงเขาคือผ้าเอิญมะเขือตอแหลมาจากหัว แล้วก็มี สะระแหน่ ข่าอ่อน อืม สมุนไพรทั้งนั้นเลย สมุนไพรเราก็กิน ถ้าเราอยากจะให้เผ็ด เราก็ต้องกินบักพริกเนี่ยบักพริกหน่อย อืม อืม ใช้ได้ อันนี้ยิ่งอร่อยนะครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกผักผักอะไร ผักแค่ผักแพ้วหรือผักหยังวะ มีคุณแนวผักกระโดด ใส่ต้มหอม นะครับ เอาแล้วยายไม่มากินเหรอ อืม ผักอันนี้ใส่ต้มลาบเป็ดยิ่งอร่อย อืม อืม อือหือหอมละ โอเคนะครับ กินแค่นี้ก่อน มา บ๊ายบาย ปิดให้หน่อย